ทางการกัมพูชาเรียกทูตกัมพูชาประจำประเทศฟิลิปปินส์กลับประเทศนะคะหลังจากที่ทางการฟิลิปปินส์กล่าวหาว่ากัมพูชาเล่นการเมืองแบบสกปรกด้วยการเข้าข้างจีนในเรื่องของการอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่พิพาทในเขตทะเลจีนใต้โดยเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่ทูตกัมพูชาประจำฟิลิปปินส์เขียนจดหมายไปยังหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งของฟิลิปปินส์ซึ่งเนื้อหาในจดหมายฉบับนั้นนะคะก็มีการกล่าวโทษฟิลิปปินส์และเวียดนามในฐานะที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดความแตกแยกในการประชุมด้านการเมืองและความมั่นคงของอาเซียนที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะโดยทางการฟิลิปปินส์ก็ได้เรียกทูตกัมพูชาเข้าพบแต่ทูตกัมพูชากลับปฏิเสธโดยอ้างว่าไม่สบายค่ะ สำหรับท่าทีของทูตกัมพูชาที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำของฟิลิปปินส์และเวียดนามก็ยิ่งทำให้เกิดความตึงเครียดในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะขณะที่รัฐบาลฟิลิปปินส์เองก็ยืนยันว่าระหว่างการประชุมด้านการเมืองและความมั่นคงของอาเซียนที่กรุงพนมเปญนั้นกัมพูชาประเทศเจ้าภาพในการจัดการประชุมได้ปฏิเสธแถลงการความร่วมมือของประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งห้าฉบับโดยแถลงการดังกล่าวมีเนื้อหาในการกำหนดบทบาทของจีนในทะเลจีนใต้ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่ากัมพูชาได้ให้การสนับสนุนจีนในประเด็นปัญหาดังกล่าว ทั้งนี้พื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้เป็นพื้นที่ที่หลายประเทศในอาเซียนต่างก็อ้างสิทธิ์ในการครอบครองนะคะทั้งมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม บรูไน รวมไปถึงไต้หวันและจีนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ